ครับวันนี้เราจะมาเปิดตำนาน พระท่ามะปราง กุวัดท่ามะปราง จังหวัดพิษณุโลก พระท่ามะปรางหรือเงี้ยวทิ้งปืนนี้เป็นพระกุเก่าของพิษณุโลกซึ่งได้รับความนิยมอย่างสูงโดยเฉพาะพระกรุวัดท่ามะปราง เนื่องจากมีพุทธคุณเป็นเลิศปรากฏมาตั้งแต่อดีตจนได้รับฉายาว่าเงี้ยวทิ้งปืน วัดท่ามะปรางจังหวัดพิษณุโลกวัดนี้เดิม เรียกว่าวัดท่าพระปรางเพราะ ที่วัดมีท่าน้ำและมีพระปรางอยู่องค์หนึ่ง ต่อมาองค์พระปรางได้ชำรุดทลายลงมาหมด พระพิมพ์ที่พบเป็นต้นแบบและที่มาของสกุลพระเครื่องท่ามะปราง โดยจะพบพระเครื่องสกุลนี้ที่วัดท่ามะปรางเป็นแห่งแรก ทั้งเนื้อดินและเนื้อชินเงิน ทั้งนี้พุทธลักษณะขององค์พระท่ามะปรางถ่ายทอดแบบมาจาก องค์พระพุทธชินราชโดยตรง พระเกศเป็นปิ่นยาวเล็กน้อยพองาม เม็ดพระศกแสดงเป็นตาสี่เหลี่ยมพระพักตร์เป็นรูปไข่ใบหูยาวปะบา ลำแขนอวบร่ำซอกแขนแคบ พระนาภีหรือสะดือเป็นแอ่งบุ๋มเล็กๆ ประทับนั่งในท่ามารวิชัยพระหัตถ์ขวา วางแนบหัวเข่าด้านขวาเรียกการนั่งแบบนี้ว่า นั่งแบบเข่าใน ซึ่งเป็นแบบทั่วๆไปของพระสกุลท่ามะปราง พระจักกุวัดท่ามะปรางนี้ในเนื้อชินจะพบเป็นเนื้อชินผิวสีดำสนิมตีนกา ส่วนในเนื้อดินพบเป็นแบบเนื้อละเอียดหลังเรียบๆจากคำบอกเล่าของการขุดพบพระกุนี้พบมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 โดยได้มีการแจกจ่ายให้ทหารไปปราบเงี้ยวทางภาคเหนือ ในครั้งนั้นเกิดการปะทะกันอย่างดุเดือด ทหารไทยที่ห้อยพระท่ามะปรางชุดนี้ ถูกกระสุนยิงล้มคว่ำล้มหงายแต่ก็ไม่เป็นอะไร สามารถลุกขึ้นมายิงต่อสู้กับพวกเงี้ยวได้อีก จนทหารเงี้ยว เห็นเป็นเรื่องอัศจรรย์ถึงกับหนีทัพแตกไป ถึงกับมีชื่ออีกว่าพระชุดนี้เป็นพระท่ามะปรางกุเงี้ยวทิ้งปืน มีเรื่องเล่าในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ชาวจีนก่อกบฏ ถูกทางการจีนปราบปรามจึงพากันหนีลงมารวบรวมพลอยู่ที่เมืองพรวนเพื่อเตรียมการเข้าตีเมืองหลวงพระบาง ชาวเหนือเรียกคนจีนพวกนี้ว่าจีนห่อหรือเงี้ยว ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเงี้ยวก็คือพวกไทยใหญ่ ที่ปะปนอยู่ในสยามเหมือนกับพวกห่อ รัชกาลที่ 5 จึงโปรดเกล้าให้พระยาพิชัยเกณฑ์ชาวเมืองพิษณุโลกยกทัพไปปราบปรามจนได้ชัยชนะ เรียกการศึกครั้งนี้ว่าปราบฮ่อ ชาวเมืองที่เข้าร่วมทัพได้รับแจกพระพิมพ์จากวัดท่ามะปรางจังหวัดพิษณุโลก ติดตัวกันไปคนละองค์เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ แต่ปรากฏว่าเกิดเหตุน่าอัศจรรย์ พวกจีนฮ่อไม่สามารถทำอันตรายได้ จนเกิดเป็น ความเกรงกลัวต่อ การศึกครั้งนี้จึงพากันทิ้งปืนทิ้งอาวุธหนีกระเจิงกันไปหมด จึงเรียกขานกันว่าเงี้ยวทิ้งปืนนับแต่นั้นมา พระท่ามะปรางหรือพระเงี้ยวทิ้งปืนเป็นพระศิลปะสุโขทัยแบบตะกรวน มีทั้งเนื้อดินและเนื้อชินมีพุทธลักษณะดังนี้ องค์พระประทับนั่งปางมารวิชัยเหนืออาสนะบัวเล็บช้าง ภายในกรอบรูปกลีบบัวมีเส้นซุ้มสองชั้น ชั้นนอกเป็นเส้นกรอบส่วนชั้นใน ยกนูนเป็นประภามณฑล พระพักตร์รูปไข่พระกรทอดวางอย่างสละสลวยกลมกลืนพระวรกายได้สัดส่วนสง่างาม เนื้อขององค์พระจะมีความซึ้งนุ่มนวล ต่อมาเมื่อมีการขุดค้นพบพระพิมพ์นี้ที่มีพุทธลักษณะเหมือนพระเงี้ยวทิ้งปืนหรือพระท่ามะปรางจากที่ต่างๆอีกหลายกรุเช่นกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ กรุเจดีย์ยอดทองกุอรัญญิก กุโรงทอกุอัฏฐารส และกุวัดสตือเป็นต้นนอกจากนี้ยังพบที่จังหวัดอื่นๆอีกเช่น พระท่ามะปรางวัดมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี พระท่ามะปรางวัดพระนอนจังหวัดกำแพงเพชรเป็นต้น ส่วนพระท่ามะปรางกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นพระร่วมกุกับพระชินราชใบเสมา สถานที่พบพระส่วนใหญ่บรรจุไว้ในพระปรางด้านหลังวิหารพระพุทธชินราชซึ่งมีรูปทรงคล้ายกับพระท่ามะปรางกุวัดท่ามะปรางมาก แต่จะปรากฏรายละเอียดขององค์พระชัดเจนมากกว่าและมักพบพระที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์งดงาม เพราะองค์พระนั้นถูกบรรจุอยู่ในกรุที่แข็งแรงมิดชิด มากกว่าพระกุวัดใหญ่ถ้าเป็นเนื้อดินมักจะพบแบบเผาไฟแก่เป็นเนื้อสีแดงเข้มเนื้อแกร่งและแข็งเป็นส่วนใหญ่ส่วนเนื้อชินนั้นจะเป็นแบบเนื้อชินผิวสีดำ แต่มักจะเป็นแบบแก่ตะกั่วเล็กน้อย ไม่ฟู่รุ่ยเท่ากับของวัดท่ามะปราง แต่สำหรับในแวดวงนักนิยมสะสมพระเครื่องแล้วมักจะเรียกกันสั้นๆโดยตัดชื่อวัดออกไปอาทิพระท่ามะปรางพิษณุโลกหรือพระท่ามะปรางจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นต้น แต่ไม่ว่าจะเป็นพระท่ามะปรางวัดไหนจังหวัดไหน ส่วนใหญ่ พบปรากฏพุทธคุณเป็นเลิศทางด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดและเมตตามหานิยมทั้งสิ้นน่าสะสมบูชาทั้งนั้น ถือได้ว่าพระท่ามะปรางกุวัดท่ามะปรางจังหวัดพิษณุโลกเป็นต้นแบบของพระท่ามะปรางทั้งหมด เพราะจัดเป็นพระที่มีอายุการสร้างสูงกว่าทุกๆที่ที่ค้นพบ พระในลักษณะเดียวกัน และพระท่ามะปรางที่สร้างชื่อและโด่งดังจนได้รับฉายาพระเงี้ยวทิ้งปืนนั้นก็คือ พระท่ามะปรางกุวัดท่ามะปรางจังหวัดพิษณุโลก สรุปว่าพระท่ามะปรางนั้นเป็นพระเครื่องที่จำลองรูปแบบของพระพุทธชินราชมาไว้เป็นองค์พระเครื่องในยุคแรกๆก็ว่าได้ แต่ในปัจจุบันราคานิยมของพระสกุลท่ามะปรางนั้น ยังคงไม่สูงมาก นักนิยมสะสมหลายท่านที่ใฝ่ฝันอยากจะได้พระพุทธชินราชในรูปแบบพระเครื่องมาอาราธนาพกติดตัวนั้นหากคิดว่าพระพุทธชินราชใบเสมานั้นราคาสูงเกินเอื้อมไป สำหรับเราท่านๆก็น่าจะหันมามองพระสกุลท่ามะปรางทั้งหลายนี้ดูบ้าง พระท่ามะปรางนอกจากความงดงามและพุทธคุณที่เข้มขลังแล้ว พระท่ามะปรางพระสกุลท่ามะปรางยังขึ้นชื่อว่า ยุคการสร้างที่เก่าแก่กว่าพระพุทธชินราชสกุลอื่นๆอีกด้วย ครับและนั่นก็เป็นวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างไว้เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาเพื่อจะรึกไว้ในแผ่นดินให้ลูกหลานได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปี แต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ